สวัสดีครับ วันนี้มาสีข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ นี่นะครับ สีข้าวนะครับ ข้าวเม็ดสวยมากครับ นี่ครับ สวยมากครับ ข้าวมะลิแท้นะครับร้อยห้า หอมมะลิร้อยห้าสุรินทร์นะครับ สีเอง สีไว้กินนะครับ นี่นะครับ ดูปลายข้าวนะครับ ปลายข้าว นี่คือปลายข้าวนะครับ นี่ปลายข้าวนะครับ สวยงามมากครับข้าวปีนี้ นี่ครับ ไม่มีหักเลยครับ ไหลมาไม่มีหักเลยนี่ครับ ดูนะครับดูข้าวนะครับ สวยมากครับ ไม่มีหัก ไม่มีสิ่งเจือปนนะครับ สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็นที่ออกของรำ ไว้ให้ เป็ดไว้ไก่กินนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ โรงสีในครัวเรือนนะครับ ออกงามมาก ข้าว สวยจริงนะครับ นี่นะครับ สีในครัวเรือน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกที่ใส่ข้าวเปลือก ที่ใส่ข้าวเปลือกนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะใส่ข้าวเปลือกก่อนนะครับ ใส่ข้าวเปลือกแล้ว เดี๋ยวข้าวเปลือกใส่เลย นะครับ สีไปกินเองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ